คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับก็ดีใจนำพี่น้อง FC เด้อครับผมเขามาแชร์ก็ดีใจนะครับเนาะที่ บ่ทำให้พี่น้องผิดหวังครับผมในการที่จะ นำแนวทางมาสู่พี่น้อง FC กับโปรโมทตลอดเด้อครับผมสำหรับเลขอาจารย์โต่งเต่งบ่ว่าเลขล่างอย่างเดียวเลขในตารางแล้วก็ เลขพิเศษเนาะครับเนาะ งวดนี้ก็ มาหมดเลยครับผม เลขล่างอย่างเดียวที่ว่าให้ซ่อมเบิ่งก็ ถึงจะบ่เข้าล่างก็ยังมีบนอยู่นะพี่น้องเนาะ8338ครับผมครับ แล้วก็เลขบนอาจารย์กับเขา38ที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ เลขที่อาจารย์ว่าไปยกพระอยู่ในโบสถ์ครับผม ยกพระเข้าโบสถ์ เห็นอยู่แขนพระประธานครับผม538เต็มๆเลยครับพี่น้องครับงวดนี้อาจารย์โต่งเต่ง
โอ้ยลูกหลานบ้านทำบุญมื้อนี้ก่อน ลูกขอลาภขอเห็นตัว ลูกขึ้นมาเด้อคือว่าเพิ่นพากันถือหลายแท้
ครับ
ลูกหลานบ่ได้มาจังซี่นะก็อธิษฐานไป ก็เลยปรากฏขึ้นมือเพิ่นอยู่อั่นอยู่แขนน่ะอยู่แขนมือให้เพิ่น
ครับผม
ก็ขึ้นมาสามตัวมันก็วืบมาทีเดียวก็ลงมาเลยนะ
อืม
วืบมาก็คือ0538นี่สินะมันจะวืบขึ้นมาเป็นตัวหนังสือบักใหญ่แล้วก็ถ้าโดนจางไปจางไปเลยนะ
โอสาธุครับผม
ก็ถามเขาเจ้าเห็นบ่บ่มีเลขเด้อน่ะว่าซั่นบอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่นั่นนะ
ครับ
ก็เลยเอ้าบ่มีเลขเพิ่นก็บ่เห็นนั่นดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขอเนาะขอเห็น
0538
ครับ
ครับก็เป็นขวบเก่าที่เพิ่นเคยมาเป็นสะพานบุญให้กับทางเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ปีที่แล้วเด้อครับผมอาจารย์จับให้750เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับ เอาพี่น้องเนาะงวดวันที่1กันยายนตามต่องวดเลยครับผม กับ งวดตามต่องวดนี่ก็บ่รู้ว่าอาจารย์สิให้เลขสุดบนหรือล่างเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมน้ำกันครับผม ครับก็อย่าเผยอย่าพลาดเด้อครับพี่น้อง ครับงวดวันที่1กันยายนก็ตามต่อครับผม ก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์โต่งเต่ง แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมเช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์กับน้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์โต่งเต่งปล่อยต่องวดกันเลยครับ อาจารย์ครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์โต่งเต่งครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้อาจารย์กั ดีใจนำเด้อครับผมสำหรับ กลับมา ขวบเก่ากับ3ตัวแตกคือเก่าแล้วครับผมอาจารย์
ครับ
ครับปีที่แล้วกับ3ตัวแตก ปีนี้กับช่วงนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
3ตัวแตก ครับได้หลายปะครับอาจารย์
โอ้ก็บ่ได้ซื้อนะ
โอ้แต่เสียดาย
นี่ก็ คำนวณซื่อบ่ได้ซื้อ
ครับ เอา ก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC เนาะครับผม
แต่ว่ามันถ้าได้ประกบคู่ให้นี่ได้ไม่เทแต่ตารางไว้ซื่อ
หมายถึงเงินงวดต่อไปนี่บ่ครับผม
งวดต่อไปนี่ล่ะ
งวดที่มานี่ครับ
แต่ว่าถ้าได้แล้วดีอยู่ถ้าได้กำลังคำนวณอยู่
ครับผม แต่ว่าก็ว่างเลขไว้แล้วบ่ครับผมในตาราง
ว่างไว้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าได้
ครับ
ตัดออกอยู่
ก็จะให้พี่น้องได้เห็นในตารางก่อนได้อครับผม แต่ว่าเลขล่างงวดว่างหันก็ขึ้นบนเนาะอาจารย์เนาะ
ขึ้นบน
บ่มาล่างคือยังสองงวดแต่ว่าติดบนอยู่
ครับที่บนมันจะมาบนมาล่างได้อ่ะ
ครับ เมียนอยู่อาจารย์ก็ ถือว่าน่าสนใจคือเก่า คักตะเลขแขนนั่นพระพุทธพระธาตุนี่แหล้วครับผม
ที่เราบ่ได้ซื้อแล้วว่าบ่มีเงินให้เงินไปโรงเรียนเรียนลูกโรงเรียนลูกก็เลยบ่ซื้อเลยนะ
โอ้ครับผม สามตัวตรงสามตัวตัวเลย
ครับ
ครับ เอาอาจารย์ งวดนี้ก็มาขอโชคขอลาภขอแนวทางกับอาจารย์ให้เก่าครับผม
ครับเอาเด็กตารางไว้ก่อนแต่ว่าท่านได้จับคู่ให้นั่นล่ะเพราะว่ากำลังคัดอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวสินอนวัน4 ทุ่มกว่าเพิ่นสิคัดเลขแล้ว
โอ้เอาเลขตารางก่อนอาจารย์
ครับเลขตารางก่อนก็ได้
ครับ
เลขตารางแถวบนมันมี6
หกครับผม
มี3
สาม
มี1
หนึ่ง
แถว2สิมี4
สี่
7
เจ็ด
มี0
ศูนย์
ครับ
ครับ
แต่ว่าท่านได้จับคู่ให้ท่านได้ประกบคู่ให้กำลังคัดอยู่
ตัวเด่นนี่ดึงออกมาได้ไปอาจารย์ตัววิ่งนี่หรือว่า
วิ่ง วันนี้วิ่ง4นะ
อ๋อวิ่งสี่
ครับวิ่ง4
ว่าหาอาจารย์วิ่งสามเลยครับผม
ครับวิ่ง3
งวดนี้วิ่งสี่ครับผม ครับ
วิ่ง4
ก็ให้พี่น้องเบิ่งเลขในตารางครับผม เลขที่ขาดหายไปก็คือ289 5ครับผม เลขในตารางก็มี631 470ครับผม เด่น4นะครับพี่น้อง พี่น้องอาจจะจับเหรียญๆก้อนอาจารย์กันได้ครับผม งวดเมื่อหันอาจารย์ก็ เด่น3ครับผมอยู่ในนี้กับมี
3
กับ8338เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ครับ อัน
นะครับ
แต่ว่าเลขล่างก็ล่อไปอีกเนาะอาจารย์เนาะ
รอจะสองคำมือก็ได้พอเหล็กล่างถ้าได้เฮ็ดตะเลขั้วตะเลบนก่อนเลย
ครับ
ขั้วไปเรื่อยๆนะ
กินข้าวแรงไปอาจารย์นี่คือเป็นเสียงอ่อยๆนี่
ย่างถ้าได้กินกับเขาเลี้ยง
อ๋อว่าอยู่ ข้าวแรงท่านกินอยู่
กำลังนั่งขั้วเหล็กให้นั่นอยู่
ครับ อันแม่ใหญ่นอนหรอบ่ครับผมมื้อจังได
ย้ายไปส่งเราเรียบร้อยแล้วส่งบ้านแล้วย้าย
อ๋อกลับบ้านแล้ว
ส่งหนองบัวลำภูแล้ว
ครับ เอาอาจารย์กับ งวดนี้ก็จะเข้าคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเขาคือเก่าครับ
ครับ พี่น้อง FC หลายท่านก็จะซ้อมโดนเลยเด้อครับผมสามงวดแล้วเด้ออาจารย์ก็ได้
พอดี
ครับ
แล้วพอดีซ่อมมันจะขาวงวดบ้างว่าใครเขา
<laughs> ยังคอมเมนต์ยังว่าโอ้ยจักเสียวนำอาจารย์ได้แอดมินก็มาแชร์ก็บอกตลอดเด้อครับผม อาจารย์ตรงเตงเป็นเขาดีเด้อเลขลาง
จะขา จะขาหกงวดก็ได้ว่าไปยังมันซ่อมมันจะขางวดก็ได้
ครับ แต่คืออยู่ที่ดวงเนาะอาจารย์เนาะอิหยังก็ได้
ครับ ครับ แล้วก็ดีไปขอเพิ่นใหม่ในอุโบสถยกมืออยู่
เอา เมียนอยู่อาจารย์ครับ
พอได้ซื้อพวกมาลัยไปถวายเพิ่นอยู่ในอุโบสถที่เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ครับ อืม
แล้วก็ถ้าได้มีนั่นไปซื้อให้เพิ่นละเดี๋ยวนี้
ครับ
ไปมีไปซื้อพวงมาลัยไปจักคู่หนึงไปขอเพิ่นอีกในโบสถ์เขาสิให้อีกนะเพราะเพิ่น แล้วเพิ่นฮักเลยผู้อื่นก็บ่เห็นเด้
ครับผม
ผู้อื่นก็บ่เห็นก็บ่ได้บอกไผเด้ก็มีแต่บอกในช่วงในช่องกับมันพอสำเนียงแค่นั้นน่ะ
ยังว่าอยู่อาจารย์ เห็นแต่นำอาจารย์ก็พอสำเนียงเนาะ
บ่ได้บอกไผ พอสำเนียงก็บอกเพิ่นได้ว่าเห็นในพระทางเลย
ครับ
เพราะเพิ่นขึ้นไปบ่ได้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีแรงสูงเด้โรคเฒ่านะครับ
อืม
ก็เลยบอกเพิ่น
ครับ เมื่อได้ไปเดี๋ยวอาจารย์นั่นโทรมาบอกเลยนะครับผม
เออเพิ่นน่ะสิไป
ครับจะได้ช่วยค่าดอกไม้นำ
ครับครับ
ครับไปถวายปู่ครับผม
สิไป ถวายปู่
ครับ
พวงมาลัยไปถวายเพิ่นขอให้โชคขอลาภแล้ว
แม่นอยู่อาจารย์ เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลาน
ครับ
กับพี่น้อง FC อีก
ครับ
ครับ เอาอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์กะจี มาตามต่ออีกเด้อครับผมให้อาจารย์คัดเลขก่อนจัก 2-3 มื้อครับผม
ครับ ครับ ครับ
เอา มื้อนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับกินข้าวแลงพักผ่อนนอนหลับฝันดีเด้อครับอาจารย์
ครับ
ครับผม นินกับมาเชียร์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับ อาจารย์ก็ได้เลขตารางมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะใหายมาแล้วครับผมไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมก็งามคือเก่าครับพี่น้อง คิดว่าก็จะมาคือเก่าครับผมอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมพี่น้องงวดวันที่1กันยายนกับอาจารย์โต่งเต่งครับผมถ่ายคลิปนี้แอดมินก็มาแชร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1กันยายน65สุขูสุขคนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กิน